ถ้ามาเที่ยว Shanghai จุด landmark อย่าง The Bund หอไข่มุก Shanghai tower ซินเทียนตี้ ทุกคนคงไปเที่ยวกันมาหมดแล้ว ลองแวะมาเที่ยวที่นี่ดูบ้างไหมครับ ที่ Shanghai Natural History Museum กลางเมือง Shanghai รับรองว่าใหญ่อลังการใช้ได้เลยทีเดียวแหละ ไฮไลท์อะไรเนี่ย มีแต่กระดูกเต็มไปหมดเลย ถ้าทุกคนลองมองดูดีๆ ตรงนี้เป็นเพียงภาพวาดไม่ใช่ของจริง คุณจะมาถ่ายรูปก็ได้ มาสิครับ แถว Shanghai Natural History Museum นั่นเอง นั่งรถไฟใต้ดินลาย 13 มาลงที่สถานี Shanghai Natural History Museum นั่นเอง มาครับไปออกที่ทางออกที่หนึ่ง อาคารใหญ่ใช้ได้ เรากำลังเดินไปที่ด้านหน้ากันครับ แค่เดินไปข้างเดียวก็หอบแหกๆแล้วนะฮะ ที่บริเวณด้านหน้าจะมีสวนสาธารณะแบบสนามหญ้า ผู้คนมากมายมานั่งพักผ่อนหย่อนใจตากแดดกันช่ำที่นี่ตากแดดได้ครับ เพราะอากาศช่างดีเหลือเกิน และทางด้านหลังของเรานั้นก็คือ Shanghai Natural History Museum ซื้อบัตรเข้าไปราคา 30 หยวนครับ เข้ามาที่ด้านในกันแล้ว ตัวอาคารจะมีผนังกระจกลักษณะคล้ายกับลายเปลือกหอยหรือปะการังกันนะ แต่สวยงามมากครับ หรือทุกท่านอาจจะมองเป็นแบบอื่นก็ได้ ใครจะรู้ ความใหญ่โตของมิวเซียมนั้นมันช่างเว่อร์วัง และผมกำลังจะเดินเข้าชมจากชั้นบนสุดก่อน โซน Mysterious Beginnings จุดเริ่มต้นของการผจญภัยของเรา เป็นการเล่าเรื่องถึงจักรวาลและการกำเนิดของชีวิตนั่นเองครับ มีความเป็นวิทยาศาสตร์ ดูเป็นการทัศนศึกษามากๆเลย เมื่อจบโซนแรก เราชะเง้อไปก็จะเห็นโซนที่ 2 นั่นก็คือโซน River of Life หรือแม่น้ำแห่งชีวิต ธีมหลักก็คือวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต โมเดลไดโนเสาร์และก็สัตว์น้ำ สัตว์บก สัตว์ปีก มีเต็มไปหมดเลย รวมถึงคนที่เข้ามาชมด้วยก็เช่นกันฮะ ผมใช้เวลาเดินอยู่ตรงนี้อย่างใจเย็น สุดท้ายก็เข้ามาห้องมืดกลางโซนนี้ ดูสัตว์น้ำรอบทิศทางกันแบบ 360 องศากันได้เลย ออกจากห้องมาเราก็จะพบกับกวางก่อนเลยครับ ดูสิครับ สัตว์พวกนี้ยังมีเขาแต่เราไม่มีใคร <laughs> จะเศร้าไปทำไมนะ เดินเล่นกันดีกว่าฮะ ไอ้เจ้าตัวนี้ร้องได้ด้วย ที่มันร้องก็เพราะมันไม่มีเขาแน่ๆ อ่านว่าอะไรนะครับเนี่ย ชี้ไปทางไหนเราก็เดินไปทางนั้นกันดีกว่าฮะ ดูเหมือนตรงนี้จะเป็นส่วนของสัตว์แมลง และก็สัตว์ตัวเล็กๆทั้งหลายทั้งมวลที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นเอง อ้าว กลายเป็นฟอสซิลเฉย วิวัฒนาการย้อนกลับแล้วซะงั้นนะฮะ แสดงว่าผมต้องมาเดินชมโซนนี้ก่อนเดินชมพวกสัตว์ป่าสินะเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับทุกคน เรามาเที่ยวไปหลงไปพร้อมๆกัน มาถึงโซนต่อมาเป็นการชื่นชมเหล่าโครงกระดูกของสัตว์ดึกดำบรรพ์กันแล้วครับ กระดูกไดโนเสาร์พวกนี้พันธุ์อะไรกันบ้างนะ และเราก็มาถึงเจ้าตัวนี้เลย พระเอกของ <laughs> Shanghai Natural History Museum เจ้าซอมบี้ไทแรนโนซอรัสนั่นเอง <laughs> ไม่ใช่นะครับ เป็นไทแรนโนซอรัสหรือทีเร็กแบบเอ็กซเรย์ให้ดูเนื้อหนังมังสากล้ามเนื้อและกระดูกนั่นเอง พระเอกคนนี้ขยักหน้าต้อนรับเด็กๆทุกคนนะครับ ข้างๆก็เหลือแต่กระดูกหมดเลย สงสัยจะเป็นอาหารของเจ้าทีเร็กตัวนี้แน่ๆ งั้นเรามาดูโครงกระดูกสัตว์พันธุ์อื่นๆกันในชั้นนี้กันต่อดีกว่าฮะ เดินย่างสามขุมกันแบบเชื่องช้า เหมือนเสพงานศิลปะฟอสซิลโครงกระดูกสัตว์กันแบบฉ่ำใจ กระดูกของจริงหรือของปลอมหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาจัดองค์ประกอบของแต่ละห้องได้อย่างสวยงามจริงๆ โครงกระดูกเยอะมากเลยครับ มันแทบจะทั้งชั้นเลย กระดูกจากสัตว์อะไรบ้าง มีรูปบอกไว้ด้วยนะครับ นึกว่ากระดูกจะหมดแล้ว เข้ามาอีกห้องนึงยังเจอกระดูกอยู่เลยฮะ ใครที่ชอบศึกษาอนาโตมีก็คงจะฟินๆกับอะไรพวกนี้กันเลยทีเดียว พูดถึงอนาโตมีจะตับไตไส้พุงทั้งสิ้นก็มาครับ เรามาถึงโซนสัตว์สตาฟได้ยังไงกันนะ น่าศึกษาและก็น่าสยองขวัญนิดๆเลยนะครับเนี่ย ดูๆไปแล้ว ทุกคนยังอยากกินโจ๊กเครื่องในกันอยู่ไหมครับ โอเค เราหลุดจากโซนกระดูกและอนาโตมีกันแล้ว เรามาพักสายตากันด้วยความวิบวับของหินแร่กับโซน Earth Treasure ผมใช้เวลาไม่มากในการมองหินเหล่านี้ แต่ความอลังการของ museum นั้นมันช่างมากมาย แม้ว่าเราจะเดินเท่าไหร่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะสุดทางเลยนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆจริงๆ และเมื่อเราเห็นประตูที่คิดว่าจะเป็นทางออกนั้น แต่จริงๆแล้วก็คือ Walk into Africa มันก็คือสวนสัตว์จำลองนั่นเอง มีเสียงและก็กลิ่นที่เสมือนจริง ช่วยให้ผู้ชมรู้สึกเข้าถึงในธรรมชาติจริงๆครับ เมื่อถึงเวลาก็จะมีโปรเจคเตอร์ฉายวิถีสัตว์ป่าแอฟริกาให้เราได้ชมด้วย ถ้ามาชมด้วยตาจริงๆ ภาพจะคมชัดกว่านี้เยอะแน่นอนครับ หลังจากที่เราเดินป่าแอฟริกาแล้ว สวมบทบาทนายพราน เราก็จะได้ของฝากเหล่านี้มาประดับผนังบ้านอย่างแน่นอน แม่แถมยังได้พรมสวยๆจากสัตว์หายากพวกนี้ด้วยสินะ <laughs> ล้อเล่นนะครับ เราอย่าล่ามันกันเลย ถ้าอยากจะชื่นชมของเหล่านี้ก็มากันที่มิวเซียมแห่งนี้ก็พอฮะ และตอนนี้ขาผมก็ใกล้จะหมดแรงเต็มที แต่มิวเซียมแห่งนี้ยังไม่ยอมให้ผมได้ออกไปง่ายๆ ความใหญ่โตของที่นี่ทำให้ผมรู้สึกได้ถึงคำว่าเที่ยวจนท้อ มากเลยนะฮะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ผมพูดถึงอาคารและทางเดินแน่ๆ ใหญ่โตและก็คุ้มค่าเอามากๆ มีหลายชั้นและแต่ละชั้นก็ยาวซะเหลือเกิน เหมือนเราหยิบเอาพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดของประเทศไทย มารวมอยู่ไว้ที่อาคารแห่งนี้ที่เดียว พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติแห่ง Shanghai คือจุดหมายยอดเยี่ยมสำหรับผู้รักธรรมชาติและก็วิทยาศาสตร์ ถ้าคุณเบื่อกับการเที่ยววัดวาและก็อาคารสวยงามในเมือง Shanghai แล้ว อย่าพลาดแวะมาชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ เพื่อเปิดมุมมองใหม่ของโลกและชีวิตของคุณเองนะครับ เอาไปเลยฮะ 10 คะแนน <laughs> ใหญ่โตซะเหลือเกิน พูดจริง